สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาเที่ยวมาชมยังเกาะกลางน้ำนะครับ ห้วยน้ำคำหรือว่าเกาะกลางน้ำนะครับอำเภอเมืองจังหวัด Sisaket นะครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันครับ มาชมบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ ที่นี่เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจแล้วก็เป็นที่ออกกำลังกายในช่วงเย็นๆแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมบรรยากาศดีทีเดียวครับ ลมพัดเย็นสบายครับ คุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่ามีประชาชนหรือว่าชาวบ้านมาเดินออกกำลังกายมาปั่นจักรยานกัน ซึ่งมองเห็นไกลๆลิบลิบลิบลับอยู่ตรงโน้นนะครับ ที่เกาะกลางน้ำแห่งนี้นะครับ เป็นที่ตั้งของอควาเรียมนะครับคุณผู้ชมหรือว่าสถานเพาะพันธุ์สัตว์น้ำของเทศบาลเมือง Sisaket ด้วยนะครับ และยังเป็นที่ตั้งของหอคอยชมเมืองนะครับ ที่ตั้งอยู่ตรงโน้นนะครับคุณผู้ชมเป็นหอคอยชมเมืองของจังหวัด Sisaket นะครับ และที่นี่นะครับเตรียมที่จะจัดงานแข่งเรือยาวประเพณีชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นมีเจ้าหน้าที่ก็ติดตั้งทุ่นติดตั้งอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ จะแข่ง 26 27 พฤศจิกายนนี้นะครับคุณผู้ชม ซึ่งที่นี่นะครับสวยงามนะครับ คุณผู้ชมถ้าใครอยากจะมาเที่ยวก็ขอเชิญเลยนะครับ ที่ห้วยน้ำคำนะครับ หรือว่าเกาะกลางน้ำนะครับ คุณผู้ชมจะมองเห็นชาวบ้านนะครับ มาออกกำลังกายกันเยอะทีเดียวเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเดินมาเดี๋ยว เห็นน้องๆเข้ามาออกกำลังกายหรือมายังไง เดี๋ยวลองไปคุยกับเขาดูนะครับ ลองไปถามกับเขาดูนะครับนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินชมบรรยากาศไปนะครับ เดินชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ อ้าวน้องเขาวิ่งหนีแล้วนะครับ <laughs> ผมว่าจะมาคุยด้วยว่าเขามาบ่อยไหมที่นี่อะไรอย่างเงี้ยเขาเดินหนีแล้วนะครับ คุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศนะครับ คุณผู้ชมโน่นแหละครับ มีประชาชนนะครับ มาออกกำลังกายกันหนาตาทีเดียวนะครับ มาเดินออกกำลังกาย ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ลมพัดเย็นสบายทีเดียวครับ คุณผู้ชมครับโอ้โห แล้วก็แม่จะแข่งเรือในวันที่ 26 27 พฤศจิกายนนี้นะครับ ก็อย่าลืมอย่าพลาดก็แล้วกันนะครับ ท่านใดชอบประเพณีแข่งเรือครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวครับจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ